<อด> <as> ไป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 <อด> <as> ไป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 ไ <laughs> this must be the safe house what a shithole safe house all these clippings photos of me i put these here to make me remember but why that's me and michael oh my god michael michael <laughs> I didn't mean you give me out. I'm sorry, Danny, but, but, but it's gotta be this way! The Pikmin Bridge! Remove it! Get it out of my head so I can think straight! If you thought I would do that, you're out of your fucking mind! <coughs> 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 Michael? Where are we? All units into position. Terminate both. <coughs> <target>. <coughs> what? Not both targets, not me, you fucking assholes! They're gonna be here any minute. Uh no, Mike's still got the keys. We're gonna have to find him. I I'll take care of this one, Danny. He has the key to the boat. It's our only way out of here. There he is! Free! Oh my god. Over here! We got him! Got him in my sight! วีปืนละมุนเละมุนเลยโหรู้ว้่ยิง่อยวิ่งหา่งรพี่จะยิงยวไม่ได้นะไม่ไหวอ่ะพี่เป็นอะไรอ่ะไม่เอาด้วยผมอ่ะมี่ปะไม่ได้ Kika an nha. Tóc thật kia. Tóc thật kia, bên ngoài. Listen up. We got

Hãy subscribe Để không bỏ <laughs> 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 <laughs>

<laughs> man, this <laughs> is oh, <the> man. <laughs> Don't make me kill you! <laughs> มามารู้แล้วรู้แล้วประสบการณ์การตายมาหลายรอบมามามาประสบการณ์ประสบการณ์ตายมาหลายรอบครั้งก่อนแล้วจะเป็นจะมาเปิดดึงออกมาเดี๋ยวขวาะ Want to do some interrogation? Don't make me kill you! Captain, target B is captured. เห็นหร,ร,เรอเห็นหรอดูไปดูไปดูเพื่อนไปโอ้โหันอข้ามลยบอกไปเลยบอกไปเลยข้ามแง่ข้ามแง่ หลีท่าก็จะรอที่แม่ใช่ไมท่าเถอะเมาเหรอเกมาซ้ายว่มาซ้ายว่ my way my way i my way nothing is going to be a hell of a night such a bad killer right a killer who hides like a bitch ass pussy All right, I'm getting mad. Ui, ý lo gì nữa mình lo gì mình Tìm cái này Đấy, ờ Tìm mình này quên Tìm เงนินดูแลเงินดูแลโอ้ดิแกไม่ได้กลิ่นแล้วด้วยแล้วตดไปเนี่ยตดเงินก็โกนเงินปกเีย

We always win in the end. Đai. Haha. Huh? What มีไหมน่าจะเีอะไระไม่น่าเหมือกนอะไร Project f u c k up and here we are fixing. อะไรกั

Ừ, nó cũng này là cựu đông đi mường thanh hà lệ là nó trên đâu vật là lúc nào chịu sai vật tuyệt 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 với con. tuyệt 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 คือก็แต่ไม่ได้ไม่ได้พัฒนามือเราเลยเนี่ยไอ้แม่เอ้ยไปไหนอะตออกไปกีวีเราต้องเล่นงานมันเลยนะลงไปเล่นมันเลยเปล่าเรามีปงมือแล้วอะโโโอออ อีโลก่อนโอ้ยเจะหมดแล้วก็ผมเัวที่ห้าตหัวตัวหัวตหวเอตามอนตามอ้โกลโกลบตีเอวเลี้ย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 วเลี่ยว itu bergendek bergendek nih. Itu keren. Aduh Masuk kamar, dong yang ini. Ini sama Bang. Ini benar kok. I mean, main งอกูมาตายยิ่งมาเดินๆก็ไม่กันหูหยอดลยอด

Wow. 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 แบกบวะติดเนี <ừ. S 1> ่ยคลิปนี <ừ. S 1> ้คลิปนี้ติดเหลนรงคว ช่างน้ำหนักไม่หวาใช่เลยโต้งลองเอาศกมาเล่นกันรศกได้ผ่้นเกี้ยยัยงน้ำหนักนะสิงเพี้ยนได้แล้วสองคน อจะมากั้นทำไมที่กั้น,าาอน,น,เ,นเอาไว้ทำไมนี่ะขันเจนเอ้าเผลอไปคนเดียวเผือ่อแล้วเปิดได้แล้วรเรากจะผ่านมาถึงจุดจุดนี้มันยากลำบากนะ่อยอุตส่าห์มารดาเขาแค่คนจนเลย

Give that ปืนปืนแฟกนันะนี่ยจะตายไนะเน่ต้องบวกกับมันเรอวนะาามา,มา,มาเจอกับมันละโอ้ เล่นนอกไม่เติมเลยเออเล่นสามอีกมาร้อยล้านรอบแล้วเนี่ยแล้วพอจอมแกโคตรแรงเอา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 บ้ากันเอาตายง่ายๆอย่างนี้ What? คิดจะตายง่ายก็ตายง่ายไปเนี่ยไอ้พวกนี้แั้นเนี่ยไม่ไล้ไ่ไต่อถ้ารลงไงต่อ หันกลับเหรอน่าจะหันกลับแล้ว,ว,ยนะลวเยไอ้หนยิงแค่นี้แบบตำรวจหารมาทั้งกองขอพันบ้าอเออเอ,อ,อนะชนะ็อตนะขอกูเลยโอ้โนโอ้โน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 ้้ Quick for you. <laughs> the weight of expectation <laughs> is a heavy and <laughs> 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 oh, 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 oh. ทางไหนครับพี่โหลอันนี้เหรอไม่น,น,น่าใช่เน,นี่ยน,นี่หรอ ปีงเงินมันอยู่ไหน <Okay. S 1> อยู่ห้องนี้ไงห้องชอบอีกอะนหนักไม่ผ่านสีฟ้ามันอยู่ไหนเนี่ยเ okay. อาแกะเอาโซนอะ

มันดูไม่ได้เนี่ยมันมองไม่ได้โอ้โอ้โหโอ้โหอ้เนี่ยถ้ากูรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยพวกเพืก็ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกไว้เลยนะไปไปวันนี้ ต่อให้ใช้แบบเด็ดเด้แล้วดเออเสพตัว กลับบ้านแล้วอย่างนี้โอ้โหเกือบไม่รอดเหมือนกันเลยเทวีอ่ะทีนในใ่ไหนอ่จะเลื่อนไปไหนเนี่ยกำลังจะลูกสั่งกันเอ้ยยังอยู่ใกล้อ่ะกว่าจะจบชัตเตอร์นี้สั่ง กูหนักหนก็ขอตัวร้ายไปฝาด้วกันใครชอบก็อย่กดไลค์กดแชร์ติดตด้วย